ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด ผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว แผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่เหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้ว และเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัวงู เสือและหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม
ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอก ที่มีความรื่นรมและความสบายสำหรับเจ้า ทางของเรามิได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้วว่าหนามต่ำเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้าเปรียบดังทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำ น้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียว เปรียบดังเพชรบนมรกตที่แสดงความงามเต็มที่ เพื่อมนุษยชาติ จงอย่าละความกล้า เมื่อเผชิญกับความทุกข์ ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อหากมีใครสงสัยและตั้งคำถามว่า ทำไมพระพักตร์ของพระเจ้าแผ่นดินไทยจึงหารอยแย้มพระสรวลได้ยากยิ่งนัก คำตอบที่ประจักษ์ชัดในหัวใจพระสกนิกรไทยทุกคนก็คือ อาจเป็นเพราะพระองค์ท่านทรงตระหนักในพระราชหฤทัยว่า ประชาชนของพระองค์ยังคงตกอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ยาก และอธิปไตยของชาติก็ยังถูกสั่นคลอนด้วยอวิชชาตลอด 60 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงงานอย่างหนัก เพื่อพระสกนิกรผู้ตกทุกข์ได้ยากนับแสนนับล้านคน แต่พระองค์ซึ่งมีเพียงแค่สองพระหัตถ์ก็ไม่เคยละทิ้งประชาชน นับตั้งแต่ครั้งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ขึ้นครองสิริราชสมบัติด้วยพระชนมายุเพียง 18 ชันษา ในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระองค์ทรงให้คำมั่นสัญญากับคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งเป็นกระแสรับสั่งอันมาจากเบื้องลึกสุดของพระราชหฤทัย เป็นพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาของแผ่นดินไทยก็ได้เสด็จลงมาจากใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตร ประทับลงบนพื้นดินต่อหน้าพระสกนิกรของพระองค์ เพื่อทรงสดับรับฟังความทุกข์ยากแร้นแค้นของผู้คนเหล่านั้น ภาพของพระราชาผู้เป็นมหาราชของปวงชนชาวไทย ผู้ได้ละทิ้งซึ่งความสุขสบายเพื่ออุทิศพระวรกายอุทิศพระชนมายุ และอุทิศพระราชหฤทัยของพระองค์ ทุ่มเทลงเพื่อปัดเป่าความทุกข์และบำรุงความสุขของพสกนิกรทั้งแผ่นดิน จึงเป็นภาพที่ประทับอยู่ในความทรงจำของคนไทยอย่างไม่รู้ลืม60 ปีมาแล้วที่รอยพระบาทของพระราชาได้ประทับไว้บนแผ่นดินไทยทุกหนแห่ง ไม่เว้นแม้ดินแดนทุรกันดารอันห่างไกลที่ไม่เคยมีใครย่างกรายไปถึง หยาดเหงื่อของพระองค์ที่ตกต้องลงทั่วแผ่นดิน ได้พลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งจนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าและน้ำ น้ำพระทัยของพระองค์ได้ชุบชีวิตของปวงชนผู้ยากไร้ ไม่ว่าชาวไทยหรือชนเผ่าชาติพันธุ์ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร จนผู้คนเหล่านั้นสามารถหยัดยืนอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเองทั้งด้านคุณภาพชีวิตและปัจจัยสี่อย่างยั่งยืน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะท่านสนพระทัยในชีวิตของคน ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยท่านอยากจะทรงทราบว่าเขา ใครเขาเป็นยังไงอยู่กินกันยังไงอะไรอย่างนี้นะท่านก็เสด็จไปนะไปเยี่ยมตามชาวบ้านอะไรอย่างนี้ท่านก็เลยพยายามจะช่วยเหลือนะ อย่างเราเนี่ยถ้าเป็นเราเราเห็นแบบนี้เราก็ สงสารแต่เราก็เดินไม่ทำอะไรต่อไปใช่ไหมนอกจากสงสารแต่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านพยายามทำอะไรอยู่เรื่อย
ถ้าพระองค์ท่านไม่ดึงจากพวกเราขึ้นมาจากโคลนจากตมตรงนั้น สภาพของเราจะอยู่อย่างไร ดีไม่ดีบางคนอาจจะต้องเกือบขอทานก็ได้นะครับ เพราะว่าสมัยเก่าๆจริงๆเนี่ยการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีหนทางนะครับ มันจะทำกินได้ยากแล้วก็อยู่อย่างยากอยู่อย่างแร้นแค้นนะครับ เราถือว่าทุกวันเนี่ยบุญคุณที่พระองค์ท่านได้ให้เราเนี่ยมันมากเหนือจะพรรณนาได้นะครับ ไม่สามารถจะพูดเป็นคำพูดได้
พระองค์ท่านรักคนไทยมาก พระองค์ท่านทรงงานหนักมาก พูดถึงพื้นที่ของการหลวงแต่ละที่ลำบากมากครับผมครับยิ่งสมัยก่อนตั้งแต่ 30-40 ปีเป็นเส้นทางที่ลำบากมากแต่พระองค์ท่านก็เข้าไปถึง นะเข้าไปเยี่ยมเยียนราษฎรของพระองค์ท่านได้นะเข้าไปดูแลราษฎรของพระองค์ท่านได้เพื่อที่ต้องการช่วยเหลือให้ราษฎรของพระองค์ท่านได้ อยู่ดีกินดีมีความสุข
ร่วมจาริก ย้อนรอยต้อยตามพระบาทพ่อของแผ่นดิน ด้วยจารึกประวัติศาสตร์พระราชกรณียกิจอันเหนื่อยยาก ซึ่งพระองค์ท่านตรากตรำมายาวนานกว่า 60 ปี จนเกิดเป็นโครงการส่วนพระองค์และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ ที่ช่วยชุบชีวิตปวงชนชาวไทย ตามรอยพระราชา สารคดีมุทิตาจิตสรรเสริญพระบารมีพ่อของแผ่นดิน เพื่อคนไทยทั้งประเทศร่วมเรียนรู้และตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเปี่ยมล้นอันหาที่สุดมิได้
ไม่ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จไปในท้องถิ่น แห่งหนตำบลอะไรพระองค์ท่านก็เป็นผู้ให้ตลอด ก็ขอให้พระองค์ท่าน ได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็ขอให้พระองค์ท่าน ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเข้มแข็ง
อยากให้ท่านทำประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆครับ เนี่ยท่านเจ็บท่านป่วย ท่านเจ็บปวดแต่ละครั้งเนี่ย เราเจ็บป่วยด้วย อย่าท่านหาย ไม่ต้องเป็นอะไรเลย อยู่อย่างนี้ตลอด อายุยืนนาน ตายได้ตายแทนได้ ก็คิดว่า แม้ท่านอยู่นานๆคนไทยจะได้ไม่ได้พึ่ง ไม่มีใครนะครับ ที่ทำได้เหมือนในหลวง ไม่มี
ขอให้ ทรงพระเจริญให้อายุยืนนาน หมดท่านก็หมดที่พึ่ง คนทั้งประเทศก็ลำบากไปหมด